นี่คือห้องปฏิบัติการพิเศษ Synergetic Extreme Condition User Facility ที่กรุงปักกิ่งของจีน สร้างขึ้นเพื่อศึกษาขอบเขตใหม่ของวิทยาศาสตร์วัสดุ ผ่านการตรวจรับรองจากหน่วยงานระดับชาติ ซึ่งนี่เป็นห้องทดลองที่ทันสมัยระดับนานาชาติที่รวมสภาวะสุดขีด เช่นอุณหภูมิต่ำมาก ความดันสูงมาก สนามแม่เหล็กแรงสูง และสนามแสงที่มีความเร็วสูงมาก ห้องปฏิบัติการพิเศษนี้เป็นโครงการใหญ่ที่นำโดยสถาบันฟิสิกส์ ภายใต้สถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติของจีน เป็นกลุ่มของเครื่องกำเนิดสภาวะแวดล้อมสุดขีดที่มีการควบคุมอย่างแม่นยำ นักวิทยาศาสตร์สามารถศึกษาความลึกลับของสสาร และค้นพบปรากฏการณ์หรือกฎที่มองไม่เห็นภายใต้สภาวะปกติได้
极端条件
ห้องนี้สามารถทำให้วัสดุเย็นลงจนถึงอุณหภูมิที่ต่ำสุดถึง
联合起来，这样呢就能给我们研究起来
หนึ่งมิลลิเคลวิน
大起来
หรือราวลบ
创造更多的新的发现的机会，
สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งสี่เก้าองศาเซลเซียส
呃，取得新的突破。
ซึ่งต่ำกว่าความอุ่นพื้นหลังของจักรวาลถึง หนึ่งพัน เท่า และสามารถสร้างสนามแม่เหล็กที่มีความแรงคงที่ สามสิบ เทสลา ซึ่งมีความแรงถึง หกแสน เท่าของสนามแม่เหล็กของโลก ห้องปฏิบัติการนี้สามารถสร้างความดันสูงสุดถึง สามร้อยกิกะปาสคาล
研究是非常有帮助的，为未来的这个量子科技呢提供
ซึ่งใกล้เคียงกับความดันที่อยู่ในแกนของโลก และยังสามารถสร้างลำแสงเลเซอร์ที่มีความเร็วสูงมาก
重要的一个支撑。
ที่มีระยะเวลานาน หนึ่งร้อย อะติโตวินาที ซึ่งเป็น หนึ่งพัน ล้านของ หนึ่งพัน ล้านวินาที เพื่อบันทึกพลศาสตร์ของอิเล็กตรอนในเวลาเรียลไทม์ สภาวะสุดขีดเหล่านี้สามารถผสมผสานกันได้ตามความต้องการ
研究起来大起来，
ซึ่งเปิดโอกาสให้มีการทดลองขั้นสูงในด้านการสังเคราะห์วัสดุ
创造更多的新的发现的机会，呃。
การควบคุมควอนตัม และพลศาสตร์ที่เร็วมาก โดยจัดหาแพลตฟอร์มการทดลองที่ไม่เคยมีมาก่อนในการวิจัยในสาขาวิทยาศาสตร์วัสดุ ฟิสิกส์ และเคมี
际上
ปัจจุบันมีสิบสามมหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยจากสิบประเทศรวมทั้งเดนมาร์กเยอรมนีฝรั่งเศสและญี่ปุ่น
啊是独一无二的，对于推动物质科学的前沿研究是非常有帮助的，为未来的这个量子科技呢提供
ได้ทำการทดลองที่ห้องปฏิบัติการพิเศษแห่งนี้
啊重要的一个支撑。